สามก๊ก ปรัชญาธุรกิจตอน กลยุทธ์ ตีชิงตามไฟ เมื่อพระเจ้าฮั่นเลนเต้สวรรคต เกิดการแย่งชิงราชสมบัติ และการสืบทอดรัชทายาทระหว่างหองจูเหียบและหองจูเปียน โฮจินซึ่งเป็นพระขนิษฐาของพระนางโฮเฮา พระมารดาของหองจูเปียน ได้คิดแต่งตั้งหองจูเปียนขึ้นเป็นองค์รัชทายาทสืบทอดราชสมบัติต่อจากพระเจ้าฮั่นเลนเต้ แต่เกิดการกบฏจากเหล่าสิบขันทีที่คิดจะแต่งตั้งหองจูเหียบขึ้นเป็นองค์รัชทายาทแทน และวางแผนลอบฆ่าโฮจิน ราชสำนักเกิดความวุ่นวายจากเหล่าขันที บ้านเมืองโกลาหลระส่ำระสาย แผนการลอบฆ่าโฮจินเกิดการรั่วไหล โฮจินจึงนำกำลังทหารบุกเข้าวังหลวงเพื่อกำจัดเหล่าขันที เหล่าขันทีทั้ง10พากันหลบหนีไปพึ่งบารมีพระนางฮองเฮาให้ไว้ชีวิต ทำให้โฮจินไม่สามารถกำจัดขันทีได้สำเร็จ และกลายเป็นเสี้ยนหนามอยู่ตลอดเวลา จึงวางแผนลอบส่งสารไปยังหัวเมืองต่างๆ ให้นำทัพมากำจัดขันทีทั้ง10 ตั๋งโต๊ะซึ่งมีจิตใจหยาบช้าและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน มองเห็นโอกาสที่จะฉกฉวยแย่งชิงเอาราชสมบัติมาเป็นของตน จึงรีบนำทัพเข้าวังหลวง ขันทีทั้ง10ทราบแผนการของโฮจินจึงลวงเข้าวังหลวงเพื่อฆ่าทิ้ง อ้วนเสี้ยวและโจโฉซึ่งเป็นนายทหารของโฮจินพากันโกรธแค้น จึงนำทัพทหารบุกเข้าวังหลวง หวังฆ่าเหล่าขันทีทั้ง10เกิดเหตุการณ์วุ่นวายโกลาหลไปทั่ว ขันทีทั้ง10ต่างพากันหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอด โดยอุ้มพระราชบุตรทั้งสองลอบหนีออกจากวังหลวง ระหว่างทางหลบหนีเข้าป่า เหล่าขันที ได้พบตั๋งโต๊ะตั้งทัพอยู่จึงเชิญเข้าวังหลวง ตั๋งโต๊ะรีบฉกฉวยโอกาสในขณะที่วังหลวงกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย นำกำลังทหารเข้ายึดครองอำนาจเป็นของตน สั่งถอดพระเจ้าหองจูเปียนจากตำแหน่งจักรพรรดิและสั่งประหารชีวิต ก่อนจะแต่งตั้งพระเจ้าหองจูเหียบขึ้นเป็นจักรพรรดิแทน และแต่งตั้งตนเองเป็นมหาอุปราชและพระบิดาบุญธรรมของพระเจ้าหองจูเหียบ กลยุทธ์ตีชิงตามไฟหรือ ชิ่นหว่อต้าเจี่ยของตั๋งโต๊ะที่ฉกฉวยโอกาสที่ราชสำนักเกิดความวุ่นวายในการแย่งชิงอำนาจ ก็ประสบความสำเร็จในการเข้ายึดครองอำนาจและราชสำนักมาเป็นของตนเองไว้ได้อย่างสวยงาม สรุป กลยุทธ์ชิงตามไฟหรือ ชิ่นหว่อตาเจียเป็นหนึ่งในกลศึกสามก๊ก กลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการที่ศัตรูยังอยู่ในสถานการณ์ที่อ่อนแอและย่ำแย่ ควรรีบฉกฉวยโอกาสนำทัพเข้าโจมตีเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ หรือมอบหมายให้แม่ทัพหรือทหารที่มีความเข้มแข็งนำทัพเข้าโจมตี ซึ่งเป็นการฉกฉวยเอาประโยชน์จากเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงและยุ่งเหยิงนำความดีความชอบมาเป็นของตน ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ตีชิงตามไฟไปใช้ได้แก่ตั๋งโต๊ะที่ฉกฉวยโอกาส ยึดเอาเมืองหลวงและราชสำนักของพระเจ้าหองจูเหียบมาเป็นของตน และแต่งตั้งตนเองเป็นมหาอุปราช และเป็นบิดาบุญธรรมของพระเจ้าหองจูเปียน ท่านผู้ฟังคิดเห็นว่ากลยุทธ์ตีชิงตามไฟ สามารถปรับใช้กับธุรกิจของท่านได้อย่างไร สามารถแสดงข้อคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ฟังทุกท่านได้นะคะ ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดยฟาร์มเกษตรจำหน่ายปุ๋ยตรา FK www.farmkaset.org